ไม่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เลยว่าซื้ออะไรดีนะพะนะ ก็เลยมาหาย่างหาตู้เย็น จะไปเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งด้วยตู้เย็นวันนี้นะครับ จะได้ชุ่มเย็น ความหมายตู้เย็นคือบ้านหลังใหม่จะได้อยู่อย่างชุ่มเย็น อย่าง
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุขด้วยตู้เย็นจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อุ๋งอิ๋งเอ้ย อีหล่าเอ้ย ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ซื้อตู้เย็นให้เด้อล่ะ ใครเห็นคลิปนี้ก็ได้ ของขวัญที่เหมือนใคร ของขวัญที่เหมือนใคร กับผลงานเพลงเพราะๆ เหมือนได้ยังไงวันนี้เขาดาวน์ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
ใช่ ข้ามปีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รายแกะ คุณจูนไหมนี่
ใช่
ได้ เราซื้ออยู่ เกิดคุณจูนถูกต้องแล้ว แต่ว่าดนตรีขึ้นก็แอบคิดอยู่
โอเคนะครับ
โอเคนะครับ อุ๋งอิ๋ง ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ด้วยตู้เย็น รอติดตามว่าเป็นตู้อะไรนะจ๊ะ